หน้าฝน จำเป็นไหมที่จะต้องรดน้ำทุเรียน รดได้หรือไม่หรือไม่ได้นะครับรอชมในคลิปนี้นะครับ
อย่าลืมกดติดตาม
สวัสดีเพื่อนสมาชิกนะครับ ช่องบ่าวไทบ้านทุเรียนมุกดาหารนะครับ คลิปนี้นะครับเพื่อนสมาชิกสอบถามมาว่านะครับ หน้าฝนแบบนี้นะครับ รดน้ำทุเรียนได้ไหมนะครับโดยเฉพาะทุเรียน เล็กทุเรียนที่อยู่ระหว่างการเจริญเติบโตระหว่างปีสองปีแบบนี้นะครับ รดได้หรือไม่ นะครับ ถ้าจะลด ต้องลดแบบไหนถ้าลดไม่ได้เพราะอะไรถึงไม่ให้ลด นะครับ นะครับส่วนเพื่อนสมาชิกหลายคนนะครับว่าหน้าฝนแบบนี้จำเป็นต้องรดน้ำไหมครับ จากประสบการณ์ส่วนตัวของผมนะครับ หน้าฝนแบบนี้ก็ต้อง ลดนะครับเพราะอะไรนะครับ ก่อนอื่นนะครับเรามาดูนะครับเพราะอะไรถึงลดนะครับโดยเฉพาะพื้นที่ภาคอีสานกับภาคเหนือนะครับ เป็นพื้นที่ที่ อุณหภูมิที่สูงร้อนนะครับฝนตกไม่สม่ำเสมอแบบนี้นะครับ ในกรณีที่ฝน ฝนตกหนึ่งวันและก็ทิ้งช่วงไปประมาณสองวันนะครับ แบบนี้เราเราต้องลดนะครับ เพราะนะครับ ฝนมันทิ้งช่วงอากาศมันร้อนนะครับถ้าฝนตกทุกวันนะครับฝนตกทุกวันห้าวันหกวันติดต่อกันนะครับ ก็ไม่มีใครบ้าที่จะลดครับผมก็ไม่ลดนะครับ รดน้ำช่วงหน้าฝนผมจะลดเฉพาะช่วงเช้าๆนะครับเช้าๆช่วงเช้าๆอีกประเด็นก็คือนะครับพฤติกรรมของทุเรียน เขาจะรู้นะครับช่วงเวลารดน้ำของเรานะครับหลายคนให้ช่วงเช้าหลายคนให้ช่วงบ่ายๆนะครับ พฤติกรรมของทุเรียนจะรู้เองว่าเราให้ น้ำเวลาไหนในกรณีที่ฝนตก อ่า ไม่แรงนะครับ ฝนตกไม่แรง ทิ้งช่วงไปเราเราก็ต้องมาดูนะครับ ดูอะไรนะครับคือหนึ่งนะครับเรื่องความชื้นบริเวณ ดิน ภายในทรงพุ่มทุเรียนของเราหรือนอกทรงพุ่มนะครับ หลายพื้นที่นะครับอย่างเช่นยกตัวอย่างในภาคอีสานนะครับก็ฝนก็ค่อนค่อนค่อนข้างจะแรงนะครับแต่นะครับแรงแต่มันทิ้งช่วงไปได้ประมาณ สองสาม วันแล้วหรือทิ้งช่วงประมาณหนึ่งวันเหมือน เหมือนกับที่ผมอยู่ที่มุกดาหารนะครับฝนทิ้งช่วงไป หนึ่งวันเมื่อวานนะครับ ก็ดูจากสภาพผิวผิวดินโดยรอบเลยครับนี่ฮะ ทำไมถึงต้องลดนะครับ เพราะนะครับ สภาพอากาศในพื้นที่แต่ละท่านไม่เหมือนกันนะครับ ถ้าตกติดต่อกันหลายวันนะครับก็ สามสี่ วันติดตกติดต่อกันแบบนี้นะครับ ก็ ไม่สมควรที่จะรดน้ำนะครับ และหลายคนนะครับสงสัยว่า ฝนตก ใส่ปุ๋ยพร้อมฝนตกได้ไหมนะครับอันนี้คือเป็นคำถามที่ถามกันมาเยอะนะครับ เพราะหลายคนอาจจะยังไม่รู้นะครับว่าหลายคนคิดว่านะครับฝนตกแบบนี้นะครับ ใส่ปุ๋ยพร้อมกันไปเลยพืชมันจะได้ดูดกินอาหารนะครับ ถ้า ดูตาม การสังเคราะห์แสงของพืชนะครับช่วงฝนตกแบบนี้นะครับพืชไม่สามารถที่จะดูดน้ำหรือสังเคราะห์แสงได้นะครับเนื่องจากความชื้นมันสูงนะครับ เราใส่ไปนะครับปุ๋ยที่เราให้มีแต่จะไหลไปกับน้ำ นะครับ พืชจะสังเคราะห์แสงได้ก็ต่อเมื่อนะครับสภาพอุณหภูมิอากาศ ความร้อนความชื้นมีแสงแดดนะครับฝนตก พืช ไม่สังเคราะห์แสงนะครับ ดังนั้นเราถึงจะเห็นทุเรียนหลายคนใบเหลืองช่วงหน้าฝนนะครับ ดังนั้นนะครับฝนตกนะครับ ช่วงหน้าฝนแบบนี้สามารถให้น้ำทุเรียนได้นะครับ ถ้าในกรณีที่ฝนทิ้งช่วงไปหนึ่งวันหรือสองวันนะครับ ก็แล้วแต่สภาพอากาศของเพื่อนสมาชิกนะครับโดยเฉพาะทุเรียน ในภาคอีสานภาคเหนือนะครับมีสภาพอากาศที่ร้อนแห้งนะครับ ฝนทิ้งช่วงหนึ่งวันก็ สภาพอากาศดินก็แห้งแล้วนะครับ ถ้าคลิปนี้เป็นประโยชน์ก็ ช่วยกดไลค์กดแชร์ กดติดตามนะครับช่องบ่าวไทบ้าน นะครับ ก็มีคลิป ให้ความรู้เกี่ยวกับเพื่อนสมาชิกมือใหม่ทุกท่านนะครับขอบคุณครับ